จากที่ได้เกริ่นในสตูดิโอนะคะว่าวันนี้เนี่ยพราวไนท์จะได้มีโอกาสมาบุกบ้านคุณศักดาสร้างใหญ่โตขนาดนี้นี่อยู่กันกี่คนคะคุณศักดา
ครับ วันธรรมดาอยู่คนเดียว
แล้วใครทำความสะอาดบ้านนะคะ
ผมครับ
เอาแล้วล่ะค่ะ
<laughs>
ข้างนอกนี้สะอาดแบบเอี่ยมอ่องละไทยคุณศักดาบอกทำคนเดียวเดี๋ยวต้องแอบไปดูข้างในนะคะว่าจะสะอาดขนาดไหนนะคะแต่ก่อนที่จะไปบุกข้างในบ้านเนี่ยคุณศักดาคะเปิ้ลแอบเหลือบมาเห็นตรงนี้สร้างเพื่ออะไรเหรอคะตรงนี้
ฮะ อันนี้เนี่ยผม คุยกับแฟนผมนะฮะว่าวันนี้อายุเรามากขึ้นเราก็อยากให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงผมก็เลยบอกว่าถ้าคุณไม่ออกกำลังกายหรือผมไม่ดูแลตัวเองวันหนึ่งอันเนี้ยเราจะต้องใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันจะต้องแข็งแรงกันทั้งสองฝั่งแล้วมันถึงจะมีความสุขฉะนั้นเราทำอันนี้เอาไว้เตือนตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาแล้วล่ะค่ะอยากเจอภรรยาของคุณศักดาแล้วล่ะแล้วก็เห็นบอกวันนี้จะเจอทั้งครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตบุกเข้าไปเจอเลยดีกว่าค่ะแล้วก็ขอชมบ้านด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมเชิญฮะ
ค่ะ โอ้บ้านสวยมากๆเลยค่ะคุณศักดา
ครับผม
ที่เห็นชัดเลยที่เปิ้ลต้องบอกว่าชอบมากๆคือเพดานสูง
โอ้ครับผมขอบพระคุณฮะ
ดูโปร่งมากๆเลยค่ะ
นี่ก็เป็นความตั้งใจนะฮะของคนปลูกบ้านมานับพันหลังงั้นพอปลูกบ้านให้ตัวเองเราก็อยากให้มันโล่งโปร่งสบายๆนะฮะนี่อยากแนะนำ
ค่ะ
นะฮะนี่แม่บ้านแล้วก็ลูกๆแล้วก็หลานชาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตมาบุกบ้านนะคะเพราะว่าเห็นบอกวันนี้คุณศักดาบอกว่าจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมที่สร้างด้วยความรักแล้วก็รอมาถึง30 ปีด้วยกัน
ครับครับยินดีครับ
ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมคะห้องแรกเราก็มาลุยเลยค่ะห้องนอนของคุณศักดานะคะ
<laughs> ก็ผมเน้นสบายๆนะฮะ
ค่ะ
เอาไว้นอนนะฮะ
ชัดเจนค่ะเอาไว้นอนเพราะว่าในห้องไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ห้องนอนไซส์แบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ฮะ
ต้องมาเทียบกับระเบียงข้างนอกค่ะใหญ่มากนี่นะเปิดให้ดูเลย
ฮะ ครับผม
ทำไมถึงทำระเบียงใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย
ก็เอาไว้ช่วงเช้าๆนะฮะเราก็ดื่มกาแฟไปมีความสุขดี
โอ้ดีจังเลย
<laughs>
หลังจากที่บุกห้องนอนของคุณศักดาแล้วซึ่งอยู่ชั้นล่างนะคะนี่เรากำลังจะขึ้นไปชั้น2
อ่ะครับผม ครับ ฮะ ครับผม
ใช่ไหมคะมีห้องอะไรบ้างนะคะ
ก็จะมีห้องโถงใหญ่ๆห้องหนึ่ง
โอ้
ฮะแล้วก็จะเป็นห้องของลูก
ความรู้สึกที่เข้ามาในบ้านเนี่ยคือกว้างใหญ่โอ่โถงนะ
ๆครับครับ
แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยสังเกตได้ว่าจะใช้ตรงกลาง
ครับ
เป็นให้ทุกๆคนมารวมกันใช่ไหมคะคือจุด
ก็เป็นวัตถุประสงค์นะฮะ
อ๋อเป็นวัตถุประสงค์หลักเลยค่ะ
ครับครับเพราะจริงๆผมก่อนมาอยู่ที่นี่ผมอยู่คอนโดความไม่กว้างใหญ่เนี่ย มันจะมีห้องสันทนาการอยู่ห้องเดียว
ค่ะ
เลยทำให้ครอบครัวเนี่ยอบอุ่น
อ๋อก็เลย
ก็เลยเอาคอนเซปต์ว่า
ยึดหลักตรงนี้มาใช้กับที่บ้านนี้เหมือนกัน
เออ ตอนนี้เรา ใช่ใจเราบ้านเรากว้างขึ้น
ค่ะ
แต่เรายังอยากจะ มีอะไรร่วมกัน
ค่ะเป็นการบังคับ
ถือว่าเป็นกุศโลบายแล้วกันบอกบังคับมันฟังดูไม่ดี
<laughs> ตรงตัวเป็นกุศโลบายนะคะ
บ้านหลังเนี้ย ผมต้องการให้มันจบ คือย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยในเดือนธันวาที่ผ่านมาซึ่งวันที่คุยกันเนี่ยประมาณ7 เดือนกว่า
โอ้เนี่ยบ้านนี้ก็สร้างเพียงแค่7 เดือนกว่าเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็ย้ายเข้ามาตอนเดือนธันวาเป๊ะอย่างที่ต้องการ
ครับ ย้ายเข้ามาครับครับครับจะทำตรงนั้นได้ถ้าคุณเปิ้ลจะปลูกบ้านเนี่ยผมก็แนะนำว่าคุณเปิ้ลควรจะคุยให้จบหมดทุกอย่างนะครับบนกระดาษพอจบแล้วต้องจบจริงๆคุณเปิ้ลไม่ใช่พอมาถึงเอ๊ะตรงนู้นอยากจะเปลี่ยนตรงนี้อยากจะเปลี่ยนถ้าอย่างนั้นไม่จบ
จะบอกว่าตอนนี้เราไม่ได้เปิดแอร์นะคะแต่เปิ้ลรับรู้ถึงลม
ครับ
นี่ลมนี่คือมองถึงเรื่องทิศทางลมด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ บ้านเนี่ยถ้าเรามีที่ดินพอกว้างพอเผอิญโชคดีว่าของผมพื้นที่มันเกือบ2 ไร่
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะกำหนดทิศทางได้บ้านที่ดีที่สุดควรจะหันไปทางทิศเหนือ นะฮะอย่างกระเบื้องหลังคาเนี่ยผมจะเลือกกระเบื้องที่เป็นเซรามิกเพราะเป็นเซรามิกเนี่ยมันจะสะท้อนความร้อนไปเกือบหมดเลย
ค่ะ
แล้วใต้กระเบื้องเราก็จะมีฟอยล์กันความร้อน
ขออนุญาตนะคะไปรู้จักกับทุกๆคนในครอบครัวกันดีกว่าค่ะ
ดีครับดีครับเชิญนะ
ต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะสวัสดีทุกๆคนค่ะขอแนะนำตัวก่อนดีกว่า
ครับสวัสดีครับ แฟนผมอันนี้แฟน
ภรรยาคุณศักดานะคะตายแล้ว
ครับครับ
ชื่ออ้อค่ะอ้อ
คุณอ้อนะคะตายแล้วสวยสาวอยู่เลยค่ะ คุณอ้อทำ
สาวคนโต
ลูกสาวคนโต ค่ะแล้วก็
ตัวครับชื่อตัวครับ
น้องตัว
ลูกชายคนโต
คนโตค่ะ
ครับ
เต้ครับผม
เต
คนรองลูกชาย
คนรองครับ
ตองค่ะ
ค่ะ
เป็นคนเล็กลูกสาวคนเล็กค่ะ
คนเล็กสุดค่ะอ้าว สามหมอคนเล็กสุดแล้วคนนู้นล่ะคะ
อ๋อเป็นหลานครับ
อ๋อเป็นหลาน
โกศล
ครับ
นะฮะตอนนี้ให้มาช่วยงานที่ Royal House อยู่
ค่ะ
นะฮะ
น้องโกศลเนี่ยเป็นคนเดียวที่ช่วยที่ Royal House
ครับผม
แต่ว่าที่เหลือไม่มีใครช่วยเลย ได้ยังไงเนี่ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ยคุณพ่อกิจการโอ้โหไม่ธรรมดาขนาดนี้
ก็จริงๆแล้วคุณพ่อก็ไม่ได้กดดันว่าเราจะต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างที่เขาอยากให้เป็นอะไรเงี้ยครับเขาก็จะค่อนข้างเปิดโอเคเราอยากทำเนี้ย ถ้าคิดว่าใช่เนี่ย ก็ทำเลย
แต่คนนี้นะคะไม่ถามถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะคุณแม่ค่ะ
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านนี้ดีกว่าให้พูดถึงคุณศักดาหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็ถือว่าเป็น ผู้นำที่ดีนะคะสอนลูกๆแล้วก็นำชีวิตเรานะคะตัวเองถือว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดเลย
โอ้ อย่างนี้เดี๋ยวมีทิป
แล้วอย่างบ้านหลังนี้นะคะคุณแม่มีส่วนที่ช่วยเหลือในการออกแบบหรือว่าออกความเห็นอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะเพราะว่าเราเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจเขาในการที่ว่าเขาจะดูแลตรงนี้
ส่วนมากเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะมาตอนช่วงวันหยุดใช่ไหมคะก็คือเป็นวันที่รวมครอบครัว
ครับครับ ครับ
แล้วอย่างนี้ปล่อยคุณพ่อมาอยู่คนเดียวได้ยังไงคะวันธรรมดาเนี่ย
ผมว่าที่นี่อากาศดีกว่าที่คอนโดครับผม
อ้าว
ค่ะ
อืม
คุณพ่อก็ค่อนข้างมีอายุแล้ว
โอ้ มาแล้วหนึ่งดอก
ก็น่าจะดีต่อสุขภาพของคุณพ่อมากกว่าครับผม
ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อก็ชอบออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เขาก็เลยแบบอย่างที่นี่ก็จะมีพื้นที่ให้ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ดูแลสุขภาพได้ดีกว่าค่ะ
นอกจากคุณศักดาให้ความสำคัญกับครอบครัวแล้ว เห็นบอกว่าสนิทกับพี่น้องด้วยใช่ไหมคะมีการนัดเจอกันบ่อยใช่ไหมคะ
โอ้ก็สนิทกันมากนะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่คุณพ่อผมเสียผมก็คุยกับพี่ชายคนโตผมบอกเฮีย ตอนสมัยคุณพ่ออยู่เนี่ย นะฮะเรา มาเจอกันเกือบทุกวันพอคุณพ่อเสียเนี่ยก็เลยถามว่าเฮียแล้วหลังจากนี้เราอยากจะเจอกันอีกไหมตัวเฮียผมบอกอยากเจอถ้างั้นผมบอกว่าเราก็เลยเสนอเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันจันทร์ตอนเที่ยงมานั่งทานข้าวด้วยกัน
ค่ะ
เฮียก็ถามอ้าวทำไมต้องเป็นวันจันทร์มันเป็นวันศุกร์ไม่ดีกว่าหรือ
น่าสิวันจันทร์เป็นวันเริ่มต้นของการทำงานที่ทุกคนจะต้องโอ้โห
ครับ
ต้องเรียกว่าแบบอาจจะวุ่นวายอะไรนั้น
ผมกลับคิดอย่างนี้คุณเปิ้ลว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับครอบครัวงั้นเราต้องเลือกวันที่ยุ่งที่สุด
จะได้เห็นว่าจริงๆครอบครัวนี่สำคัญกว่างาน
สำคัญกว่า ครับครับฉะนั้นในวันจันทร์เนี่ย เราจะเจอกันครบ5คน
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นความสุขนะฮะแล้วพี่ชายคนที่สองอาสาเขาเป็นคนทำอาหารเก่งทำกับข้าวเก่งเขาก็จะไปซื้อกับข้าวกับปลาแล้วมาทำอย่างสะใภ้เนี่ยปีหนึ่งนะฮะจะไปเที่ยวกันส่วนรุ่นลูกรุ่นหลานเขาก็จะมีกิจกรรมของเขาส่วนรุ่นผมรุ่นพี่ชายผมก็จะมีกิจกรรมร่วมกันฉะนั้นเราถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ค่ะ
นะฮะ
นอกจากคุณศักดานะคะจะให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวแล้ว แล้วก็พนักงานที่คุณศักดาจะพูดเสมอว่า เขาก็คือครอบครัวเหมือนกัน
ครับ
ค่ะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราจะไปต่อในสตูดิโอค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณศักดาเหมือนเป็นทั้ง CEO ในบ้าน เป็น CEO ของบริษัทซึ่งแบบยิ่งใหญ่
อ่า
อยากได้เคล็ดลับในการดูแล เพราะเห็นพี่เปิ้ลก็ได้เกริ่นมา
อ่า
ใช
แล้วว่าจริงๆแล้วคุณศักดาดูแลพนักงานหรือว่าคนที่ทำงานด้วยเหมือน
่
ครับ
ครอบครัว
ค่ะ
คือ
ดูแลยังไงคะ
ผมว่าเราต้องจริงใจก่อนก็ต้องเข้าใจอย่างว่าวันที่เป็น Royal House วันแรกเนี่ยมัน no name ฉะนั้นคนที่มาอยู่กับเราเนี่ยจำไว้เลยเราไม่มีสิทธิ์เลือกคุณมีคนมาทำงานให้คุณเนี่ยคุณโชคดีแล้ว
อื
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งคุณมีความจริงใจแล้วเราเก่งกว่าเขาต้องค่อยๆสอนเขาผมจะถือคติว่ายิ่งด่ายิ่งโง่
อืม
ยิ่งสอนยิ่งเก่ง
ถ้าเกิดเขาทำเรื่องผิดพลาดมาล่ะคะเราควรจะจัดการระบบยังไง
อืม
ผมยกตัวอย่างนะฮะว่าผมสร้างบ้านมาก็นับพันหลังมันก็เจอปัญหามาเยอะปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยอันดับที่หนึ่งเลยเนี่ย ห้ามหาคนผิดนะ
อืม
คือแก้ปัญหาให้จบแล้วเราเอาปัญหาเนี้ยหลังจากจบแล้วเอามาคุยกัน
อืม
นะฮะสมมุติว่าเราแก้ตรงนี้ไปเราต้องจ่ายเงินไปสัก100,000
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอย่างวันนี้ Royal House ผมมี11สาขาผมเอาไปบอกอีก10สาขาถ้าเปรียบเป็นเงินมันก็เหลือ เรื่องเนี้ยเหลือ10,000 เดียว
อ๋อ
อ๋อเอามากระจายต้นทุน
กระจายต้นทุนที่เราต้องเสียไป
เราอย่าไปคิดว่าเราเสีย100,000เราบอกโอ้ยแค่10,000เดียวเองเพราะอะไรเพราะแต่ละสาขาเขาได้ความรู้เรื่องนี้
ค่ะ อา ค่ะ
เขาจะได้ไม่ไปผิดพลาด
แสดงว่าคุณศักดามองว่าสิ่งที่มันผิดพลาดมันสามารถกลับมาเป็นความรู้และ
อืม
ใช่ใช่
เพื่อที่จะป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต
ก็อย่างที่เขาบอกไงว่าคุณมีวิกฤตเนี่ยทุกคนต้องมีต้องเจอ แต่คุณสามารถสร้างโอกาส
ค่ะ
ในวิกฤตตรงนั้นได้ไหมเจอปัญหาสิ่งสำคัญที่สุดให้มีสติก่อน
อืม
โมโหได้แต่คนเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องมีสติให้เร็ว
อืม
นะฮะไม่ใช่เจอแล้ววีนเจอแล้ววีนเนี่ย
อา
สุดท้ายคุณจะได้คนสอพลอ
อ๋อเออใช่
เพื่อจะไม่ให้วีน
อืม
ฉะนั้นบริษัทจะเติบโตได้คุณต้องสอนเป็น
อืม แล้วคุณศักดานี่เป็นคนทันสมัยมากๆด้วย
ทันสมัยด้วยวิธี
ติดต่องานสั่งงานคุยเรื่องงานผ่านทาง LINE
ฮะ
อา
ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนผมเคยไปอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งคุณมาท่าเชงเขาบอกบริษัทคุณจะอยู่รอดปลอดภัยได้
ค่ะ
คุณจะต้องสื่อสารเร็วแล้วแม่นยำ
อืม
นะฮะผมก็อ่านแล้วก็จำได้แต่วันนั้นไม่มีเครื่องมือสื่อสารไหนให้ผมใช้ตอนหลังมันมีไลน์เข้ามาผมบอกจัดกลุ่มได้
อืม
แล้วตึ้งตึ้งตึ้ง
รู้หมด
<laughs> ผมก็เลยบอกงั้นต้องเล่นไลน์ละลูกน้องก็ยังเล่นเป็นบ้างไม่เป็นบ้างผมบอกใครอยู่ในตำแหน่งพวกก่อสร้างกับฝ่ายขายต้องเล่นเป็นหมด
อา
ออกให้ 30% ละที่เหลือให้ผ่อน
อืม
อืม
นะฮะให้ทุกคนซื้อ
ซื้อสมาร์ทโฟนที่สามารถตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งตึ้งได้
แล้วต่อไปเนี้ยลูกค้าคนไหนที่เขาเล่นไลน์ได้อย่างพี่ตั๊กเงี้ยคุณตั๊กเงี้ยผมก็จะตั้งกลุ่มเลยบ้านคุณตั๊ก
ค่ะ อ่า
แล้วเชิญคุณตั๊กเข้ามา
อา
อ๋อทางไลน์เนี่ยนะฮะ
ทางไลน์
อ๋อก็
แ
มีปัญหาแล้วรู้หมดไงผู้ใหญ่จะรู้ด้วย
ล้ว คุณตั๊กก็จะเห็นทุกวันบ้าน
อ๋อ
แล้วต้องส่งรูปทุกวัน
นี่เลยเกิดไอเดียขึ้นเพราะว่าเราก็จะไลน์เป็นแต่ละบุคคลไปแต่ว่าอันนี้เห็นไอเดียเลยว่าเอามาใช้ในการงาน
ครับครับ
อืม
ได้ประโยชน์ทีเดียว
ครับ
พูดถึงหลักในการบริหารงานบริหารคนคุณศักดามีใครเป็นไอดอล
อืม
อ๋อก็ต้องเป็นเตี่ย นะฮะ
อืม
เพราะเตี่ยเนี่ยเป็นคนใจกว้าง นะฮะแล้ว ลูกๆทั้งหมดก็ซึมซับ
ค่ะ
นะฮะจากเตี่ยมาผมยังมีคุยกับพวกพี่ๆนะบอกทุกคนมีครอบครัวเนี่ยแล้ววันนี้ทุกคนจะไปรักลูก มากกว่าพี่น้อง สังเกตนะฮะ
ใช่ใช่
ผมก็บอกเฮ้ยคุณบอกเฮีย ถ้าวัด DNA เนี่ยเฮียกับผมเนี่ยแม่ง 100% เลยนะ
อืม
ไอ้ลูกกับผมแม่งแค่50นะ ทุกครอบครัวนะฮะถ้าพ่อแม่ทิ้งสมบัติไว้ให้ผมเห็นมาเยอะว่า แทนที่จะเอาสมบัตินี้มาต่อยอดสร้างความเจริญแต่หลายๆครอบครัวเนี่ยกลับแย่งสมบัติแล้วครอบครัวเนี่ยแตกแยกฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าถ้าเราเป็นคนดีจริงผมว่าเงินทองเราหาได้
อืม
นะฮะแล้วสมบัติที่เตี่ยให้มา เราเอามาสร้างให้เกิดประโยชน์นะฮะอย่าฟ้องกันอย่าแย่งสมบัติเลย
ไปต่อยอด อืม
แล้วสุดท้าย DNA ที่ 100% มันหายหมดครับ
อืม
ครับ
ค่ะวันนี้พราวรู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้มีโอกาสนั่งคุยกับคุณศักดาในวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยสำหรับกรรมการผู้จัดการบริษัท Royal House จำกัดสร้างบ้านด้วยสมองคุณศักดาโควิสุทธิ์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ เราได้คุยได้แรงบันดาลใจดีๆจากคุณศักดากันไปแล้วนะคะแต่ความพิเศษของ Proud Night ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะวันนี้เปิ้ลจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ชายอีก2คนด้วยกันคนแรกนะคะเป็นหนุ่มฮอตมีเสน่ห์มากๆส่วนคนที่2เป็นผู้ชายที่เก่งระดับโลกซึ่งเปิ้ลบินลัดฟ้าไปคุยกับเขาถึงประเทศญี่ปุ่นด้วยกันค่ะ พลาดไม่ได้กับ Proud Night ค่ะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่งาน Magnum A Minute to Go ค่ะเปิดปฏิบัติการล่าทองเปิ้ลไม่ค่อยแน่ใจว่าไอศกรีม Magnum เนี่ยเกี่ยวอะไรกับทองนะคะเดี๋ยวเราไปไขปัญหากันดีกว่าค่ะ งานเริ่มกันแล้วค่ะคุณผู้ชมนั่นคุณอนันดาแล้วก็คุณใหม่ดาวิกานะคะมีคิวบูกันด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ Amazing มากๆค่ะตอนนี้นะคะคุณใหม่มาในชุดทองคำแท้มูลค่ากว่า 45 ล้านบาทเลยทีเดียวสวยมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างที่บอกนะคะ Proud Night มาทั้งทีเนี่ยมาชิมเฉยๆไม่ได้ค่ะต้องทำเองด้วยค่ะ เดี๋ยวนะเสียดายไหมเมื่อกี้ไม่ได้ทองอ่ะ
อยากจะตีพี่เก๋มากเลย
ชอบอ่ะ
แหมพอเขาเห็นคนอื่นเล่นแล้วมันขึ้นเร็วเชียวเขาแบบโอ้ทันทีเลย
อย่านะ
เอามือถือเรามาแจม
อย่านะเสียดายกว่าเพราะเราลุ้นนะ
เขาไม่ พี่
เปิ้ลเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะฟินไปกับงานแมกนัมนะคะ แต่ความพิเศษของ Proud Night ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ พลาดไม่ได้กับ Proud Night ค่ะ
ก็จงพราววาวพราวสักกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว
เราจะได้มาเจอกับบุคคลท่านหนึ่งของครูเจแปนฟัน คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่หน้าร้าน Mother House ค่ะ คือเขาไม่ใช่ว่าให้คนทำงานแล้วก็ปล่อยไปเลยเขาให้ความสำคัญของแต่ละคนว่าใครทำอะไรบ้าง